ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC ทางช่องนะครับเด้อครับ ครับมื้อนี้นะครับเซียนนาดีสิพาพี่พาน้องเฮานะครับ มาตามตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายหลวงพี่เอนะครับ ครับมื้อนี้เป็นมื้อวันออกพรรษานะครับพี่น้อง FC ครับมื้อนี้ก็สิมาตามตัวเลข ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับเนาะของหลวงพี่เอนะครับ ครับเฮาเข้าไปตามตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ ครับรอบที่แล้วนะครับของหลวงพี่เอเพิ่นปล่อยตัวเลขออกมาได้449นะครับ แต่ว่าเลขออก644เนาะครับเนาะพี่น้อง FC ครับบ่ได้ตามให้พี่น้องเฮานะครับ ครับรอบนี้นะครับยังค่อยไปตาม นำกันนะครับเนาะตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายนะครับหลวงพี่เอนะครับ ครับหลวงพี่เอเพิ่นบ่ให้สัมผัสนะครับเด้อ ให้เขียนเอาตัวเลขเอานะครับเพิ่น จังค่อยมาเบิ่งมาชมไปนำกันเนาะครับเนาะ ครับหลวงพี่เพิ่นแต่งตัวอยู่นะครับเพิ่น พันผ้าอยู่ครับ อยู่เทิงกุฏินะครับ เอาเราก็มาตามต่อกัน รอบ วันที่1นะครับ1พฤศจิกายนนะครับ2566นะครับ เอาเรียกหาไหม ครับ2566นะครับ ปล่อยเลขเด็ดนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะครับ โอ้ย <coughs> ไอ้ โอ้นี่บ่ครับ โอ้รอบนี้ไหม
เออเลขสามตัว
แต่เลขสามตัวติหลวงพี่
มันเชียวเลขสองตัว
อ้าวหลวงพี่เพิ่นบ่เขียนชื่อ
เออ สองตัวที่เนี่ย
เลขสองตัวมีตัวใดครับ โอ้ เอา ฟันเลขสามตัวให้พี่ให้น้องเฮาก่อนครับ684นะครับ648นะครับตัวตรงนะครับ948นะครับ684นะครับ ซับไปซับมาพี่น้อง FC ครับตัวเลข984นะครับ รอบที่แล้ว449ดิเนาะหลวงพี่605ครับ ครับเลขสองตัวนะครับพี่น้อง FC ครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ อันนี้เลขไอ้ตารางบ่หลวงพี่
สูตรผมเอง
โอ้เลขสูตรเนาะเดี๋ยวผมจะ เลขสูตรของหลวงพี่เด้อนี่เด้อพี่น้อง FC ครับ โอ้เขียนซองหน่อยเนาะบัดเนาะ ครับเลขสูตรของหลวงพี่ก็มี5นะครับ4อยู่เครื่องนะครับ9นะครับ ข้างล่างก็เป็น7นะครับ6แล้วก็8นะครับ อยู่ในนี้นะครับตัวเลขเรา ชุดจับคู่นะครับล่างเป็นล่างบนเป็นบนนะครับ ล่าง76นี่เนาะหลวงพี่เนาะ
โอ้เน้นสองคู่นี่แหละ
เขาเน้นสองคู่
น่าจะเป็นกันเลยหมด
เอาบนก่อน บน48ตัวเดียว เน้นๆ ล่างนะครับ ล่าง76นะครับ มีแค่นี้บ่ครับหลวงพี่
เท่านั้น
เอา ฟันเน้นๆให้แบบแข็งๆนะครับพี่น้อง FC อัน49กับ59แม่นบ่ครับ
เป็นตัวกัน
โอ้ตัวกันซื่อ
ตัวกันที่
49กับ59ตัวกันนะครับ ตัวกันของหลวงพี่นะครับ กัน49 59นะครับ88กับ22
ครับ
เอาถามมาเบิ่นนะครับได้พี่น้อง FC 88กับ 22นะครับ
ถ้าเบิ้ลจะเป็นเลขคู่
ครับ เน้น48บน เน้น76ล่าง นี่ครับชุดฟันธงนะครับ
เรียกว่า วันนี้มันได้เขียนตัวเลขแต่วันก่อนมันเขียนจังซี่เขา FC เบิ่งเนี่ย
โอ้งวดก่อน
ผมเขียนจังซี่
ครับ นี่ครับตัวเลขของหลวงพี่เพิ่นเขียนงวดก่อนนะครับพี่น้อง FC เอารอบนี้นะครับ เพิ่นยัน FC งงนะครับ
เขียนตัวเลขกันเลยนี่ อันนี้เลยแปลเอา ยกมาหมดเลย
ไป
ยกมาหมดสูตรเลยนี่
ครับโอ้ยกเบิดสูตรเนาะ
ยกเป็นตัวเลขเลย
ครับเอาพี่น้อง FC เฮาบัดนี้ครับ ครับแคปหน้าจอไว้ก่อนครับพี่น้อง FC ครับวันที่1พฤศจิกายนนะครับ2566รัฐบาลไทยหลวงพี่เอนะครับ ปล่อยเลขเด็ดโค้งสุดท้ายนะครับ ลืมเขียนซื้อเล่าลงนะครับหลวงพี่ซื้อเอา บรรยายพี่น้องเฮาเข้าใจดอก ครับ ชุดเลข3ตัวนะครับ648 948นะครับ684 984นะครับเน้นเน้นคือ4884นะครับพี่น้องที่เบิ่งเอาให้ดี ครับ แล้วก็605นะครับเพิ่นหลวงพี่เพิ่นกลับให้พร้อมนะครับเด้อ ครับบน48ตัวเดียวฟันนะครับ48ตัวเดียวล่าง76หางเดียวคือกันนะครับตัวกันนะครับมี49กับ59นะครับถามมาเบิ่นก็คือ88กับ22นะครับ <coughs> ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับให้พี่น้องเฮา โชคมันไปนำกันกับชุดรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายหลวงพี่เอนะครับครับสวัสดีครับ